ไกรภพ จันทร์ดีหรือคุณกบไมโครนักดนตรีชื่อดังในตำนานได้โพสต์รูปข้อความของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้กล่าวไว้ว่า ผมไม่ได้ทำงานหนักกว่าประชาชนมีคนหนักกว่าเราเยอะตื่นก่อนเราหลับหลังเรา มีคนที่หนักกว่าเราเราทำเต็มที่เพื่อพยายามแก้ไขปัญหาของประชาชนผมทำงานปกติแต่เผอิญมีไลฟ์เลยเห็นแต่ไม่ต่างจากปกติ ชัชชาติสิทธิพันธ์โดยกบไมโครได้แสดงความคิดเห็นถึงประโยคดังกล่าวว่า ผมว่าปฏิเสธไม่ได้หรอกการทำงานของคุณชัชชาติเป็นแรงกระตุ้นให้หลายๆคนต้อง take action ในแบบเพื่อประชาชนมากขึ้นพอเห็นแบบนี้แล้วผมอยากเสนอไอเดียไปถึงสก.ทุกเขตเปิดเพจกลางสก.รายงานเพื่อบอกเล่าความคืบหน้าการทำงานแก้ไขปัญหาในเขตของคุณแบบวันต่อวันไปเลยความคืบหน้าของทุกเขตรายงานบนเพจเดียวการทำงานหนักของคนที่ประชาชนไว้ใจเป็นคาถาบทสำคัญที่ทำให้ประชาธิปไตยมีภูมิคุ้มกันครับท่านใดส่งข่าวถึงบรรดาสก.ทั้งหมดได้ฝากทีครับ